เฮ้ยแกงปลากระแยงใส่ หน่อไม้ส้มพี่น้องคักขนาดเลยพี่น้องนี่ตัวปลากระแยงนี่ตัวไข่เลยครับเนี่ย แม่ไข่เลยพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องเห็นไข่บ่น้อยเนาะ เอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยคักๆเลยพุ่นน่ะ กบคักๆหอมคัก สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับเอาเมนูบ้านๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องเป็นเมนูนี่นะพี่น้องเด้อ เฮ้ยแกงปลากระแยงใส่ หน่อไม้ส้มพี่น้องคักขนาดเลยพี่น้องนี่ตัวปลากระแยงนี่ตัวไข่เลยครับเนี่ย แม่ไข่เลยพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องเห็นไข่บ่น้อยเนาะ เอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยคักๆเลยพุ่นน่ะ คักขนาดพี่น้องกับมื้อนี้นะครับได้ปิ้งกบมานำเลยพี่น้องเด้อปิ้งกบ หอมๆเลยมื้อนี้ กับ กระปูนะครับขั่ว หอมๆเลยมื้อนี้ โอ้โหอ่อนๆเลยพี่น้อง แซ่บๆเลยมื้อนี้ มากับเจียวเนี่ยนะครับเจียวหัวปวกคือเอา <laughs> เอาไว้นี่แล้วพี่น้องไม่มองขึ้น กับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่พี่น้องนี่นี่นี่ ข้าวเหนียวกะทิงามเลยเนี่ย โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ย นี่ บ่หลายปานใดดอกมื้อนี้ติบเครื่องติบ <laughs> มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆกันนะครับเด้อ แกงใส่ผักอีตู หอมผักอีตูแห้งพี่น้องเอ้ย เมนูนี้ผู้ใดเคยกินสิฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะมันว่ามันอัศจรรย์ส่ำใด <laughs> สุดยอดพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องติบ่มีหม่องบอกดอก อืม อืม หัวปลากระแยงโอ้ เกือกดังตัวนี้พี่น้องโอ้ยล้างบ่หล่อนไปเลย <laughs> ไม่มีหอดดัง <laughs> เพิ่นใส่ดังมา อืม พูดหน่อยไหม กบ โอ้มันครับ อืม โอ้คักขนาดพี่น้องครับ เอาเมนูบ้านๆนะพี่น้องเอ้ย มาฝากพี่ฝากน้องกัน ของเสียบบ้านเฮา มาไม่สม ผักกระแยงมีแต่ไข่ กบกะคักหอมคัก ยำมาดูรส <laughs> ยำมาเรื่องหัวเลยพี่น้อง มีเงียง <laughs> ปิ้งกบหน่อย แม่ใคร ต้องยำ ยำละเอียดด้วยไหมพี่น้อง อืม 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 หาดปาก เสียบเลย นี่คุยไผ่ตูยังไงพี่น้อง อืม ขากบ โอ้ หอมเลยพี่น้องเอ้ย น้ำมันสมสมพอดี ผสมแห้ง คักเลย กินแจงไว้แล้วขึ้นฮอดบ้านพี่น้อง ขึ้นพอสมัยเป็นเด็กหน่อยหรอวะ <laughs> สมัยเขาลอก ลอกคว้างไหม ลอกหวยลอกผ้าผ้าเนาะ ทางมาใจฉัด อืม อืม กบมันกบหน่อย อืม อืม คุยกับคำใหญ่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เมนูนี้ขอบอกเลยล่ะ อัศจรรย์ <laughs> ไข่เต็มท้องเลย คักบ่พี่น้อง <laughs> คักขนาด ข้างหัว กระปูหน่อยมา อยากได้ตัวสดมายิงตำหงเนี่ยพี่น้องเลย <laughs> มัน อืม อืม เอานะครับพี่น้องก็เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ กับเมนูนี่แหละพี่น้องเอ้ยเมนูอีสานบ้านเฮานี่แหละ ก็ อิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บครับมื้อนี้ถาดใหญ่ๆเลยมื้อนี้เรียบร้อยเลยมื้อนี้ <laughs> เอาเนาะครับก็เอาเมนูบ้านๆเนี่ยครับมาฝากพี่ฝากน้อง ให้ได้แซ่บๆไปนำกันนะพี่น้องเนาะ ก็จ่าชาติก็ ขอเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ได้นำเสนอเมนูอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ แต่บ่ได้เฮ็ดขั้นตอนให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับกับพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่เขาเบิ่งมื้อนี้แล้วก็ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้สวัสดีครับ